คือไม่มีใบอนุญาตอะไรเลยไม่ใช่ไม่มีใบอนุญาตอย่างเดียว ไม่มี ครับเป็นอะไรครับครับ ตรวจยึดก่อนแล้วก็ค่อยรายงานการตรวจสอบ แล้วเดี๋ยวผมจะนั่งซักก็เอง
มีพี่เป็น อยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงต่ำที่หนึ่งปนเปลี่ยน
ครับแต่เครื่องประเภทวิทยุชุมชนไม่มี ปักปักปักเลย
การไฟตกใช่ไหม
surge protection ด้วย surge ด้วยแล้วก็มันเป็น
ความถี่89.750นี่ก็จำนวนหนึ่งเครื่อง
ข้อหาตั้งไหมข้อหาเครื่องผลิตคมนาคม2498ครับแล้วก็ มาตรา 66 พรบ ประกอบกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์ปี 2551 ของพรบ
ครับแล้วก็ยึดไปเลย
ครับเดี๋ยวทาง พนักงานสอบสวนจะเป็นผู้ดำเนินการในทางกฎหมายต่อไปครับ
แล้วใครคนจ้างป้า
ป้าคนชื่อน้องส้ม
น้องส้มเป็นคนจ้างอีกทีนึง
จ้า
แล้วก็เขาเรมาจากไหนอ่ะ
ก็คือว่า ไอ้ดาบนิยมใช่ไหมแต่ก็ติดปากดาบหรือเปล่าไม่เห็นแต่เขาเรียกกันเขาก็รู้ป้ามาก่อนว่าแฟนป้าทำงานเป็นรปภแกใช่ไหมล่ะลูกเต้ารู้หมดอ่ะดาบนิยมเนี่ยก็คือบอกป้าไปเอ๋ไปเฝ้าเครื่องไหมบริษัทเขาออกให้นะแต่บริษัทเขาอยู่กรุงเทพเขาก็เอาเงินมาจ่ายป้า2 งวด2 เดือน
เท่าไหร่
8,000เขาบอกเอออย่างนั้นน้องส้มถ้าอย่างนั้นก็เอาเข้าบัตร ATM ป้าก็ได้ แล้วเดือนสุดท้ายมาแกก็โอนเข้ามาเดือน 8,000 ทุกวันที่1ใช่ไหม
ที่รีเลย์รายการสัญญาณ ของรายการที่มามันเป็นรายการอะไรฮะ
ก็ ป้าก็ไม่ค่อยรู้นะป้าแบบว่าป้าไม่รู้อะคือว่าเขาบอกว่า ไอ้หนุ่มชโยชโยอย่างเงี้ย
เหรอ
เขาบอกป้าเมื่อวานอย่างนั้นป้าไม่รู้หรอเขาก็บอกเปิดสถานีนี้นะป้าอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ไม่มีดีเจมาจัดไหม
ป้าไม่รู้ป้าไม่รู้เลย ก็คือว่ารู้ตามที่ความจริงที่เราบอกแค่นั้นแหละที่เขาบอกเราเราก็บอกไปอย่างนี้แหละ ก็น้องส้มก็ซื้อมาบอกว่า 1,200ที่ป้าซื้อมากินนะ
ไอ้อย.ไม่มาดูนะ
เห็นมันเป็นเห็ด
เดินออกมาเลยก็ได้
ถือมาเลย
จริง เพราะว่าควักออกมา หมายค้น
มันเป็นชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมแก้ระบบพื้นที่เดี๋ยวค่อยรับเรื่องเข้ามา